น็อตนี่แน่นแล้วครับเติมน้ำมันเกียร์ นี่แน่นแล้วน็อตน็อตไอ้ไดสตาร์ทแน่นแล้วสองตัว ไอ้น็อตข้างล่างแน่นแล้วสิบสี่ข้างล่างแน่นแล้วครับ ตัวนี้แน่นแล้ว ตัวนี้แน่นแล้ว นี่แน่นแล้ว สิบสี่แน่นแล้วสองตัว ทางนี้แน่นแล้วครับ นี่นะ แน่นแล้วสองตัว ไอ้สิบสี่แน่นหมดแล้วอีกตัวหนึ่งไม่ต้องขันข้างบนแน่นแล้วครับ สิบเจ็ดแน่นแล้ว ยิงหมดแล้วเหลือเติมน้ำมันเกียร์ เติมน้ำมันเกียร์ เติมน้ำมันเกียร์ก่อน รุ่นนี้มันเป็นยาง O-ring ด้วยครับไม่ใช่แหวนนะเป็น O-ring ต้องใช้ O-ring ครับไม่ใช่แหวนนะ ไอ้น็อตน้ำมันเกียร์นะ เป็น O-ring ครับ ถ้าใส่แหวนจะรั่วต้องใช้ O-ring อย่างเดียว น็อตเข้ากลางแน่นแล้วสองตัว ข้างหลังแน่นแล้ว ตัวนี้โอเค จบครับ อืมกากบาทก็ น่าจะไปหรือเปล่าไม่แน่ใจ